เขมรดิ้นตายหาอีกแล้ววันนี้ล่าสุดเลยเมื่อกี้สักครู่สดๆเลยเขมรดิ้นตายดิ้นงอดิ้นดิ้นงอเลย นะครับอันวานี่บอกกูหมดปัญญาช่วยมึงจริงๆว่าฮุนมาเน็ตช่วยไม่ได้จริงๆเลยแต่สตางค์ที่ให้มาเนี่ยกูไปแบ่งกันหมดแล้วนะ <laughs> นะครับเขมรดิ้นตายครับหลังจากอะไรฮะข้อมูลบางส่วน ที่จากหน่วยงานหนึ่งรั่วไหลออกไปถึงมือเขมร ไม่รู้ว่าเป็นการตั้งใจจะให้รั่วไหลหรือเปล่าหรือว่าประมาทเลินเล่อแล้วรั่วไปถึงมือฮุนมาเน็ตแล้วก็ฮุนเซนตอนนี้สองพ่อลูกนะโทรศัพท์กันให้วุ่นพากันโทรสายไหมเลยทีเนี้ยจะไปพึ่งใครล่ะ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ คราวที่แล้วไม่มีใครยกมือสนับสนุนมึงเลย เขาหวังจีนเสียงเดียวถ้าจีนยกมือพรวดไทยแม่งพุ่งไปศาลโลกทันทีและเราจะเดือดร้อนจาก MOU ทั้งหมด แต่วันนั้นจีนไม่ยกมือให้เพราะจีนเขารู้ว่าใครคือตัวปัญหาใครกำลังทำตัวนอกรีดใครกำลังคิดเป็นกบฏจีนเขารู้ นะครับจีนเขาเลยไม่ยกมือสนับสนุนผมไม่สนับสนุนปุ๊บประธาน UN ก็บอกอ่ะเข้าทางเราเลยฮัลโหลพวกเราไปคุยกันเองนะกับกลุ่มอาเซียนคุณมีกลุ่มอาเซียนนี่คุณก็ไปคุยดิ ไม่ต้องมาเดือดร้อนถึงตรงนี้อ่ะโอเคปิดประชุมนะกดออดปุ๊บเก็บกระเป๋าเปิดตูดวิ่งแนบเลย หมายความว่าไงหมายความว่ามันไม่มีใครเล่นกับเขมรด้วยวันนี้เนี่ยจะโกหน้าด้านโกหกนะประธานสภาเขมรก็หน้าด้านไปที่ไหนไปโกหกที่ไอ้ป้ายังไงก็แล้วแต่ ชาวโลกเขารู้หมดนะครับว่าคุณน่ะ เป็นจอมเนรคุณ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องปันดุยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้รวมถึงช่องแสมแพมทีวีด้วยอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับกดติดตามและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมจะบอกเลยว่าผมเป็นช่องเดียวที่ด่าเขมรและได้2โล่วันจันทร์โล่จะมาถึงแล้วจะเป็นโล่ที่2แล้วกราบขอบพระคุณ ในน้ำใจพี่น้อง FC ทุกท่านขอบพระคุณทุกการรับชมขอบพระคุณทุกการ donate และสติ๊กเกอร์ทุกดวงนะครับกราบขอบพระคุณมากที่สนับสนุนให้ป๋ามีวันนี้ได้นะครับไม่มีท่านผมก็อยู่ลำบาก เอาละครับวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องข่าวแม่งรั่วความลับแตกชิบหายแล้วซวยเลยวันนี้นายฮุนมาเน็ตแจ้นโทรหาคุณพ่อเลยเสด็จพ่อครับวันนี้เราซวยแล้ว มีตารางหลายตารางขึ้นมาทำให้อะไรทำให้เขมรเห็นว่าวันนี้โลกแม่งล้อมเราแล้วไอ้เหี้ยไม่มีใครเอาเราแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติแรกเลยประเทศจีนครับ ล่อนหนังสือไปถึงนายฮุนมาเน็ตไอ้นายฮุนเซนประธานรัฐสภาไม่ถึงมือมาเน็ตด้วย เขาจีนเขาไม่คุยกับฮุนมาเน็ตเลยเขาไม่คุยเขาคุยกับฮุนเซนคนเดียวนะครับเขาบอกว่าไอ้ที่มึงเคยซื้อกูไปนี่นะไอ้อาวุธตะข่ายตะเขยที่ดักจับโดรนอะไรพวกนี้เนี่ยนะ จีนไม่อนุญาตให้ใช้นะ มึงซื้อไว้ป้องกันตัวได้แต่ไม่ใช่มึงไปหาเรื่องเขาแล้วมึงก็หาเหตุป้องกันตัวจีนสั่งแล้วนะครับห้ามใช้เครื่องยิงที่เป็นอะไรอ่ะเขาเรียกเป็นแหเป็นตะข่ายอ่ะเขาห้ามแล้วสบายใจไปหนึ่ง จีนเขากำลังทำอะไรอยู่วะ จริงไหมสอง วันนี้กองบินที่ 23 ตั้งคณะนะครับต้อนรับคณะนักบินและก็รองผู้บัญชาการทหารอากาศของจีน ที่เดินทางมาเข้าโครงการฝึกโปรแกรม Falcon Strike ซึ่งจริงๆเราจะต้องไปฝึกที่จีน แต่ไปไปมาๆทางการไทยก็ขอให้มาฝึกที่ไทยนะครับทางการจีนบอกอ๋อไม่มีปัญหาเลยไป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  เป็นการวัดใจว่าจีนจะกล้ามาเปล่าปรากฏว่ามาครับแล้ววันนี้นะครับผู้บัญชาการหน่วยกองบินที่ 23 และผู้บัญชาการทหารอากาศก็ออกมาต้อนรับด้วยตัวเองนักบินมาเพียบเลยทั้งคณะนะครับคณะเจ้าหน้าที่เรดาร์เจ้าหน้าที่นักบิน60กว่าคนมาเลยขนเครื่องบินมาแล้ว ขนเครื่องบินมาเรียบร้อยสบายเลยเขมรเห็นเป็นไงตกใจบอกเอ้าแล้วของเราทำไมไม่ฝึกกันนะแล้วทำไมไปฝึกกับเสียม แล้วฝึกนี่ไม่ได้เอาเครื่องบินธรรมดามาฝึกครับที่ทราบมานะครับเป็นเครื่องบิน J10CE เป็นเครื่องบินบล็อกใหม่แล้วก็มีนะครับมี F35 ไม่ใช่ F35 มี J35 หลงเข้ามาด้วย คือพูดง่ายๆว่า นอกจากจะฝึกแล้วซื้อไหมล่ะซื้อมา J14 CE เนี่ยที่ไปยิงอินเดียตกอ่ะ <laughs> ที่ปากีไปยิงอินเดียตกเอามาสนใจมาถ้าเจ๋งหน่อยก็ใน F35 เดี๋ยวเรามาทำให้ใหม่หมดเลยนะครับอันนี้คือการฝึกและพร้อมกับการขายอาวุธ เขาจะขายเราตรงๆไม่ได้เห็นไหมครับจีนเขาเดินการตลาดของเขาโคตรเนียนเลยมาฝึกร่วมเสร็จถามขายมาซื้อไหมถ้าซื้อเราพร้อมขายนะเพราะเขารู้ว่าประเทศไทยนั้นไม่ซีซัวและไม่เคยไปลุกลานใครแล้วก็ไม่เคยเขาเรียกว่าไปรังแกใครมาก่อนจีนเขาจึงมั่นใจนะครับจีนจึงมั่นใจและที่สำคัญ เขาจะปลดบล็อกทุกฟังก์ชันเลยนะครับไม่มีการติดตามเครื่องบินเราไว้ไปอยู่ตรงไหนไปทำอะไรเขาปลดบล็อกให้หมดเลยปลดนะครับทุกอย่าง บินกันอย่างอิสระเสรีสามารถเชื่อมต่อกับระบบ ELIC I ได้สามารถจะเชื่อมต่อ ผ่านอุปกรณ์ที่เขาไม่ได้ใช้ดาวเทียมนะเขาเรียกตัวอะไรก็ไม่รู้ของจีนแม่งทำขึ้นมาสามารถสื่อสารได้ระหว่างประเทศระหว่างนักบินไทยกับนักบินจีน ถ้าใช้รุ่นเดียวกัน เห็นไหมครับและที่สำคัญเนี่ยวันนี้เขมรก็ไปตกใจเรื่องแผนการที่ EU เนี่ยจะแบนเขมรโดยไม่มีกำหนดระยะเวลาเดิมทีเนี่ยจะแบนไว้1ปี เดิมที EU จะแบนเขมรไว้1ปีเพื่อดูว่าเขมรเนี่ยสามารถนะครับที่จะปรับปรุงในเรื่องของเรื่องสิทธิมนุษยชนได้หรือไม่กลับกลายเป็นว่าเอาหนักเลยไปโดนเรื่องถอนสัญชาติอะไรเงี้ย EU เขาเลยประกาศแบนถาวร จนกว่าเขมรจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุงในเรื่องของสิทธิมนุษยชนต้องปล่อยให้มีการแสดงออกและที่สำคัญ นะครับสวีเดนก็ติดหนึ่งใน EU ก็เลยเสนอว่านอกจากจะเรื่องนี้แล้วยังต้องทำเรื่องของระบบการศึกษาด้วยต้องให้คนเขมรได้รับการศึกษาอย่างถูกต้อง จึงจะปลดแบนให้จึงจะเลิกคว่ำบาตรแล้วการเลิกคว่ำบาตรจะค่อยๆทยอยนะครับค่อยๆทยอยปล่อยไปทีละอย่างสองอย่างไม่ใช่ว่ายกเลิกการคว่ำบาตรแล้วก็ยกเลิกทั้งหมดไม่ใช่ปล่อยไปทีละอย่าง เขมรวันนี้ถึงความตายครับอเมริกาเนี่ยนะครับคว่ำบาตรเขมรไปเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ย มันเพราะอะไรอ่ะแล้วทำไมอเมริกาถึงไม่คว่ำบาตรไทยทั้งที่อเมริกาก็พยายามที่จะขอเราใช้นะครับจังหวัดพังงาเป็นฐานซ่อมเรือแห้ง ซ่อมเรือระบบซ่อมแห้ง เราก็ไม่ได้ให้อเมริกามาใช้แต่อเมริกากลับไม่ได้คว่ำบาตรเราไม่ได้มาตอแยกับเราไม่ได้พูดถึงเราแต่อเมริกากลับไปเล่นอะไรครับไปเล่นไอ้ประเทศที่ให้เรืออเมริกาไปจอดที่พร้อมจะให้อเมริกาไปตั้งฐานขีปนาวุธพร้อมที่จะให้ทหารอเมริกาไปสร้างฐานทัพในเขมรคือพูดง่ายๆว่าอเมริกามันหูตาสว่างก็บอกแล้วว่า CIA มันอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองหมดในเขมรนะมันไม่มีรู้หรอกไอ้พวกเขมรมันโง่มันจะไปรู้หาว่านี่ CIA หรือนักท่องเที่ยว จริงไหมครับ สวีเดนอย่างเงี้ยเขมรทำหนังสือขอให้สวีเดนแบนประเทศไทยคว่ำบาตรโดยการไม่ขายเครื่องบินกริปเพนให้สวีเดนบอกโอ้โหนี่เขามีพวกนี่เสียมนี่เขามีพระคุณกับเรานะไปทิ้งใส่พวกมึงเสร็จเรียบร้อยพอรีวิวเสร็จปุ๊บยอดสั่งจอง300ลำมาจากไหนไม่รู้โอ้โหนี่ผลิตไม่ทันเลย จริงไหมสวีเดนเขาก็ไม่เอากับมันด้วยอเมริกาก็ไม่เอากับมันด้วยจีนก็ไม่เอากับมันด้วยแล้วคุณสังเกตดีๆเวียดนามตอนนี้กับลาวเนี่ยบินไปบินมาบ้านเราบ่อยมาก บินไปบินมาในเรื่องทหารเนี่ยบินไปบินมาเราก็เคยบินไปที่เวียดนาม ล่าสุดจีนเดินสวนสนามเราก็ดอดไปเพราะจีนเชิญบอกไล่ไล่ไล่ มาอย่างเงียบๆมาอย่างเงียบๆมาดูของ พอบินไปเสร็จไปดูของเสร็จปุ๊บกลับมาไม่กี่วันเห็นไหมประเทศจีนแม่งส่งฝูงบินมาฝึกรบกับเราอะภายใต้ชื่อโปรแกรม Falcon Strike เห็นไหม นี่ภาพมันฟ้องชัดๆเลยว่าโลกแม่งไม่เอาเขมรวันนี้มึงจบแล้วเขมรมึงไม่เหลืออะไรแล้วไปบอกเจ้ามึงด้วยนะเตรียมแดกขี้ไอ้เหี้ยจริงไหมครับ นี่คือความซวยของเขมรและตอนนี้ผมอยากจะรู้ว่าวันนี้เขมรจะแก้เกมยังไง โลกเขาไม่เอาแล้วมันจบแล้วครับเขมรมึงจบหมดแล้วขอแสดงความยินดีกับคนเขมรด้วยที่มึงรักเสด็จพ่อฮุนเซนมึงอ่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยหมาก็จะไม่มีแดกต่อไปนี้ก็ต้องขุดท่อหาอาหารมาแดกจากท่อแล้วทีเนี้ยนะครับเอาละครับถ้าเกิดคลิปนี้ดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นการช่วยกันเปิดการมองเห็นในช่องป๋าด้วยนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนก็นะครับมี QR code แล้วก็มี ปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้เอาไว้สนับสนุนรายการกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลำลากันไปก่อนสวัสดีครับ